สวัสดีค่ะ คือตอนนี้ในแวดวงการเมืองไทยเนี่ยมีการเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ชวนให้ตั้งคำถามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม
นั่นก็คือการตัดสินใจของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรที่ประกาศว่าจะไม่อยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับต้น ๆ ของพรรคประชาธิปไตยอะค่ะ
อืม
มันก็เลยเกิดคำถามทันทีเลยว่า เอ๊ะทำไมนักการเมืองที่เปรียบเสมือนเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยนะ ที่คอยบุกตลอดถึงเลือกที่จะถอยไปแบบนี้ นี่คือการยอมถอยจริง ๆ หรือว่าเป็นกลยุทธ์อะไรที่ซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากเลยครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของนักการเมืองคนเดียวนะครับ
ค่ะ
พอเราเอาบทสัมภาษณ์ข้อมูลต่างๆ ที่เขาให้ไว้มาวิเคราะห์เนี่ย จะเห็นเลยว่าเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ มันสะท้อนภาพใหญ่กว่านั้นเยอะเลย
ภาพยุทธศาสตร์ของพรรคเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ของพรรคประชาธิปัตย์รถทั้งหมดเลย ตั้งแต่การวางตัวบุคลากร ไปจนถึงเป้าหมายทิศทางการต่อสู้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่า การถอยครั้งนี้เป็นการถอยเพื่อตั้งหลัก หรือเป็นการจัดทัพใหม่เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิมกันแน่
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ปมแรกกันเลย การถอยที่ว่าเนี่ยเหตุผลจริง ๆ คืออะไรกันแน่คะ เพราะไม่ทางการเมือง การถอยแบบนี้มันมักจะถูกตีความไปต่างๆ นานาเลย
ครับ อาจจะมีความขัดแย้งภายในหรือเปล่า
ใช่ค่ะ หรือมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่าง
คือจากบทสัมภาษณ์ที่คุณวิโรจน์ให้ไว้นะครับ เขาใช้คำชัดมากเลยนะว่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการสร้างเหตุ
การสร้างเหตุ
ใช่ครับ คือเป็นการกระทำที่วางแผนมาอย่างดีแล้ว เขาเปรียบเทียบตัวเองกับนักฟุตบอลอย่างแอนดรูว์โรเบิร์ตสันของลิเวอร์พูล
อ๋อ แบ็กซ้าย
ใช่ครับ ที่ถ้าวันหนึ่งไม่ยอม drop ตัวเองเป็นตัวสำรองบ้างเนี่ย ผู้เล่นดาวรุ่งคนใหม่ๆ ก็ไม่มีโอกาสได้แจ้งเกิดเลย
อือหือ
ความตั้งใจที่จะสร้างพื้นที่ว่างขึ้นมาเลย เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่าน แล้วก็เปิดโอกาสให้คนหน้าใหม่ ที่มีศักยภาพได้ก้าวขึ้นมานะครับ
ฟังดูเป็นเหตุผลที่น่านับถือนะคะ คือตั้งใจเปิดทางให้คนรุ่นใหม่จริง ๆ ไม่ได้มีปัญหาภายในอย่างที่หลายคนเดา
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมคะ การที่ตัวตึงเบอร์ต้นๆของพรรคหายไปจากสปอตไลท์ในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้
แน่นอนครับ นั่นคือความเสี่ยงที่ต้องแบกรับเลย และผมก็คิดว่าพวกเขาก็คงประเมินเรื่องนี้ไว้แล้ว แต่พอมองลึกลงไปอีกนิดนึง มันมีอีกเหตุผลหนึ่งซ้อนอยู่
อ๋อ ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ เป็นเหตุผลส่วนตัวของคุณวิโรจน์เอง ที่มันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ระยะยาวของพรรคพอดีเลย เขามองว่าตัวเองจำเป็นต้องอัปเกรดทักษะครั้งใหญ่
อัปเกรดทักษะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าประสบการณ์ทางธุรกิจที่เขามีเนี่ย มันมาจากโลกยุคเก่า คือยุคที่เขาทำร้านหนังสือ ซี เอส ซึ่งเป็นโลกที่ยังไม่มีเรื่อง เอ ไอ หรือว่า Big Data อะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องมากนัก
อ๋อ หมายความว่าเขาไม่ได้มองแค่ว่าต้องหลีกทาง แต่เขามองว่าตัวเองอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับสนามรบในอนาคตอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ เป็นการมองไปข้างหน้าแบบนั้นเลย คือตอนนี้เขาอายุ สี่สิบ แปด ถ้ายังเป็นสสต่ออีกสมัย พอครบวาระก็จะอายุ ห้าสิบเอ็ด พอดี
ค่ะ
เขาเลยมองว่าอยากจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม ปีนี้ออกจากบทบาทสสไปเลย เพื่อไปเรียนรู้ทักษะทำความเข้าใจโลกธุรกิจยุคใหม่อย่างเต็มที่
เพื่อที่จะกลับมาช่วยพรรคอีกครั้ง
ถูกต้องครับ ในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีในเวอร์ชั่นที่มีอาวุธครบเครื่องกว่าเดิม เขาใช้คำว่าเป็นการชาร์จแบตเตอรี่เลยนะ ชาร์จแบตเตอรี่เพื่ออนาคต
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่นักการเมืองคนหนึ่งเลือกจะถอยออกมาจากตำแหน่งเพื่อไปเรียนรู้เรื่องธุรกิจยุคใหม่ มันสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับวิธีคิดของเขาหรือของพรรคบ้างคะ
มันสะท้อนว่าพวกเขากำลังมองเกมที่ยาวกว่าแค่การเลือกตั้งครั้งหน้าครับ เขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงของประเทศเนี่ย มันจะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งสมัยหน้าไปแล้วด้วยซ้ำ
โอ้โห มองไกลมาก
ใช่ครับ ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับการเตรียมทีม ซุ่มซ้อม แล้วก็พัฒนาทักษะสำหรับงานใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า มันไม่ใช่แค่การชนะเลือกตั้ง แต่คือการเตรียมบุคลากรที่มีความสามารถหลากหลาย ให้พร้อมบริหารประเทศจริง ๆ เมื่อโอกาสมาถึง
พอพูดถึงงานใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า มันก็เชื่อมมาถึงเป้าหมายที่พรรคประชาชนประกาศล่าสุดเลย ซึ่งต้องบอกว่าท้าทายมาก
ครับผม ทะเยอทะยานมาก
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้พูดกว้างๆว่าขอแลนด์สไลด์ แต่ระบุตัวเลขมาชัดเจนเลยคือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่ง ทำไมต้องเป็นตัวเลขนี้เป๊ะๆคะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ตัวเลข สองห้าหนึ่ง นี้มีความหมายทั้งในเชิงคณิตศาสตร์ การเมือง และก็ในเชิงสัญลักษณ์เลยครับ มันเป็นตัวเลขที่มาจากบทเรียนราคาแพงเลยนะ ของการเลือกตั้งสองครั้งล่าสุด
อ้อ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูจะเห็นว่า ครั้งแรกพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งได้อันดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
แล้วครั้งถัดมาพรรคก้าวไกลก็ชนะเรื่องเลนใต้ในอันดับหนึ่ง แต่ก็จบลงที่เป็นฝ่ายค้านเหมือนกัน เท่ากับว่าการเป็นพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้การันตีอะไรเลยในตอนนี้
ถูกต้องครับ นั่นคือบทเรียนสำคัญที่เขาตกผลึกกันมา ดังนั้นตัวเลข สองห้าหนึ่ง ซึ่งมันคือเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภา จึงถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นคำตอบสำหรับปัญหานี้
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ แต่เป็นสัญลักษณ์ของฉันทามติจากประชาชนที่ชัดเจนและแข็งแกร่ง ชนิดที่ว่าปฏิเสธไม่ได้แล้ว เป็นการประกาศว่าถ้าประชาชนมอบความไว้วางใจให้ถึงขนาดนี้ ก็ไม่มีเทคนิคทางการเมืองหรืออำนาจไหน จะมาขวางได้อีกต่อไป
เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์เพื่อทะลวงกำแพงทางการเมืองเดิมๆเลย แต่การจะไปให้ถึงจุดนั้นได้อะมันก็ต้องมีอุปสรรคที่ชัดเจน พรรคประชาชนมองว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจที่สุดจุดหนึ่งเลยครับ เพราะว่านิยามของศัตรูในบทสัมภาษณ์นี้ มันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
เปลี่ยนไปเหรอคะ
ครับ จากเดิมที่การต่อสู้ทางการเมืองมักจะวนอยู่กับการสู้กับทุนผูกขาดภายในประเทศ ตอนนี้คุณวิโรจน์บอกว่าภัยคุกคามมันใหญ่และน่ากลัวกว่านั้นมาก จนกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าทุนเทาข้ามชาติ
ทุนเทาข้ามชาติ เป็นคำที่ค่อนข้างหนักเลยนะคะ ก่อนจะไปดูตัวอย่าง ช่วยอธิบายความหมายของคำนี้ให้ชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ได้เลยครับ ทุนเทาข้ามชาติในบริบทนี้เนี่ยหมายถึงเครือข่ายธุรกิจผิดกฎหมายขนาดใหญ่ ที่ทำกิจกรรมข้ามพรมแดนครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ บ่อนพนันออนไลน์ การฟอกเงิน
อือฮึ
ซึ่งเครือข่ายพวกนี้มีเงินทุนมหาศาล แล้วก็มักจะใช้การคอร์รัปชัน ความรุนแรง เพื่อแทรกซึมเข้าไปในโครงสร้างอำนาจรัฐเลย เพื่ออำนวยความสะดวกให้ธุรกิจของตัวเอง
น่ากลัวมากค่ะ แล้วพอจะมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมคะว่า ภัยคุกคามนี้มันส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในระดับไหน
มีตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วก็น่าตกใจมากครับ เขาหยิบยกสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาขึ้นมา แล้วเรียกมันว่าเป็นสงครามสแกมเมอร์
สงครามสแกมเมอร์
ใช่ครับ โดยอ้างอิงข้อมูลจากข่าวกรองทางทหารที่ชี้ว่า ฐานที่มั่นทางทหารแล้วก็คลังอาวุธบางแห่งของกัมพูชา กลับไปตั้งอยู่ในพื้นที่ของฐานสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นของเอกชน
เดี๋ยวนะคะ นั่นหมายความว่ารัฐไทยอาจจะไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับกองทัพของรัฐต่อรัฐ แต่กำลังเผชิญหน้ากับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่มีกองกำลังเป็นของตัวเอง อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ มันเบลอเส้นแบ่งระหว่างรัฐกับองค์กรอาชญากรรมไปเลย มันตั้งคำถามที่น่ากังวลว่า รัฐเพื่อนบ้านของเราอาจจะถูกแทรกซึม หรือกระทั่งเป็นพันธมิตรกับเครือข่ายเหล่านี้ไปแล้ว
โห นี่มันเป็นการเปลี่ยนธรรมชาติของความมั่นคงของชาติไปเลยนะคะ
ใช่ครับ และนี่คือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่พรรคประชาชนพยายามจะชูขึ้นมาเป็นประเด็นหลักในการต่อสู้ครั้งต่อไปเลย
เมื่อศัตรูเปลี่ยนไป นโยบายเรือธงของพรรคก็ต้องปรับตามไปด้วยสินะคะ แล้วภัยคุกคามระดับข้ามชาตินี้ มันเชื่อมโยงกับชีวิตของคนธรรมดาทั่วไปยังไงคะ
เพราะว่าภัยคุกคามนี้มันไม่ได้อยู่แค่ตามแนวชายแดนอีกต่อไปแล้ว ครับ แต่มันกำลังแทรกซึมลงมาถึงระดับการเมืองท้องถิ่นเลย ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตประจำวันของประชาชน
อ๋อ
ในบทสัมภาษณ์ยกตัวอย่างการซื้อเสียงในระดับท้องถิ่น ที่ตัวเลขพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ ไปถึงหัวละ สองพัน ถึง สามพัน บาท
โห เป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะ สูงจนไม่น่าจะถอนทุนคืนจากงบประมาณปกติของอบตหรือเทศบาลได้เลย แล้วเขาทำไปเพื่ออะไรคะ ถ้ามันไม่คุ้ม
นั่นที่ประเด็นสำคัญเลยครับ เป้าหมายมันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่การเข้าไปเพื่อหาผลประโยชน์จากงบจัดซื้อจัดจ้างเหมือนในอดีต
อืม
แต่เป็นการเข้าไปเพื่อซื้ออำนาจรัฐในพื้นที่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการฟอกเงิน หรือธุรกิจสีเทาต่างๆ เขาใช้คำว่ามันคือการทำให้นักการเมืองท้องถิ่น กลายเป็นสุนัขรับใช้ขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติไปเลย
เป็นภาพที่น่ากลัวมากค่ะ เมื่อปัญหามันซับซ้อนขนาดนี้ แล้วแนวทางการแก้ไขของพรรคประชาชนเป็นยังไงคะ มันดูเป็นปัญหาที่ใหญ่เกินกว่าที่กระทรวงเดียวจะรับมือไหว แหน่งรองนายกมักจะถูกใช้เพื่อคุมกระทรวงใหญ่ ๆ ที่มีอำนาจและงบประมาณมหาศาล ทำไมถึงเสนอให้มีรองนายกที่ไม่มีกระทรวงในสังกัดล่ะคะ
เหตุผลก็เพื่อทลายระบบไซโล หรือการทำงานแบบต่างคนต่างทำของหน่วยงานราชการไทยครับ
อ๋อ อ
เพราะภารกิจที่ซับซ้อนอย่างการปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานมาก ตั้งแต่กระทรวงกลาโหม คลัง พาณิชย์ ตำรวจ ปปช ดี เอส ไอ ถ้าต่างคนต่างทำงานก็ไม่มีทางสำเร็จ
จริงค่ะ
รองนายกที่ไม่ได้ยึดติดกับกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง จะสามารถทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานกลาง หรือเป็นเหมือน project manager ที่บูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงาน ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันได้ครับ
เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดจากการมองที่อำนาจไปสู่การมองที่ภารกิจเป็นหลัก ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดของพรรคที่เคยถูกวิจารณ์ว่างี่เง่าในการเลือกกระทรวงตอนจัดตั้งรัฐบาลครั้งก่อนเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือวิธีคิดแบบเดียวกันเลย ในขณะที่พรรคอื่นมองกระทรวงจากขนาดของงบประมาณ แต่พรรคก้าวไกลในตอนนั้น หรือพรรคประชาชนในตอนนี้ มองกระทรวงจากความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์
อืม
เขาจึงไปเลือกกระทรวงที่งบประมาณน้อยอย่างกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งพรรคอื่นอาจจะมองข้ามไป แต่พรรคมองว่าเป็นกระทรวงเกรด A ในการสร้างจุดยืนของประเทศบนเวทีโลกเลย
แล้วอีกหนึ่งประเด็นที่คนจับตามองมาตลอดก็คือความสัมพันธ์กับกองทัพค่ะ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญเลยในการรับมือภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่นี้ พรรคมีแนวทางในการสร้างความร่วมมือกับกองทัพยังไงคะ
แนวทางหลักยังคงเดิมครับ คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องเป็นพลเรือน เพื่อยืนยันหลักการว่ากองทัพอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือน
ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญที่เขาเน้นย้ำคือ การสร้างความไว้วางใจ คุณวิโรจน์อ้างถึงประสบการณ์ส่วนตัวตอนที่เขาเป็นประธานกมธการทหาร ที่ได้มีโอกาสทำงานและก็สร้างความสัมพันธ์ในการทำงาน กับนายทหารระดับสูงที่มีแนวคิดก้าวหน้า
แต่การสร้างความไว้วางใจมันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอคะ ในเมื่อมีความหวาดระแวงกันมาตลอด
เขาเชื่อว่าทำได้ครับ หากฝ่ายการเมืองเข้าไปอย่างมืออาชีพ ไม่แทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรม หรือเข้าไปเพื่อหาผลประโยชน์ทับซ้อน เขามองว่าสิ่งที่ทหารกลัวที่สุด ไม่ใช่การอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน แต่คือการที่นักการเมืองเข้ามาตบทรัพย์
อ๋อ
ใช่ครับ หรือใช้กองทัพเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ส่วนตัว ถ้าฝ่ายการเมืองพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าเข้าไปเพื่อทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติจริง ๆ ความร่วมมือก็จะเกิดขึ้นได้ครับ
จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่การตัดสินใจส่วนตัวของคุณวิโรจน์ขยายมาสู่ยุทธศาสตร์พรรคเป้าหมาย สองร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่ง การนิยามศัตรูใหม่ ไปจนถึงการปฏิรูปโครงสร้างรัฐบาล มันเหมือนกับว่าเรากำลังเห็นความพยายามในการจัดระเบียบการเมืองไทยใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
ที่สำคัญที่สุดของคุณวิโรจน์คือการนำเสนอกรอบการต่อสู้ทางการเมืองรูปแบบใหม่
ค่ะ
เขาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างสีต่างๆ เหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการแบ่งขั้วอำนาจใหม่เป็นสองฝ่ายที่ชัดเจน
สองขั้วอำนาจใหม่ที่ว่านั้นมีหน้าตาเป็นยังไงคะ
ขั้วแรกเขาเรียกว่าฝ่ายก้าวหน้าครับ ซึ่งน่าสนใจมากว่าเขาไม่ได้จำกัดแค่คนที่มีแนวคิดเสรีนิยมนะ
เอาเหรอคะ
แต่เป็นการรวมตัวกันของเสรีนิยมก้าวหน้า และอนุรักษ์นิยมก้าวหน้า ซึ่งหมายถึงกลุ่มคนทุกกลุ่มที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของประเทศ แม้ว่าจะมีความเร็วหรือวิธีการที่แตกต่างกันบ้าง แต่มีเป้าหมายร่วมกันคือพาประเทศไปข้างหน้า
ถ้ามีฝ่ายก้าวหน้าแล้ว อีกขั้วหนึ่งคืออะไรคะ ใช่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมแบบเดิมๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ เขาเรียกอีกขั้วหนึ่งว่าฝ่ายจารีต ซึ่งหมายถึงกลุ่มที่ต้องการรักษาสถานะเดิมเพื่อผูกขาดผลประโยชน์ไว้กับกลุ่มตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือ ปัจจุบันกลุ่มนี้ได้ไปจับมือเป็นพันธมิตรกับทุนสีเทา และเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่เราคุยกันไป
อ๋อ
ดังนั้นกรอบการต่อสู้ใหม่นี้จึงเป็นการเลือกระหว่าง อนาคตที่ขับเคลื่อนโดยฝ่ายก้าวหน้า กับอดีตที่ยึดโยงอยู่กับกลุ่มอำนาจเก่า และเงินทุนสีเทานั่นเองครับ
โอ้โห เป็นการเปลี่ยนกรอบการมองการเมืองไทยไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ สรุปแล้วจากการตัดสินใจส่วนตัวของนักการเมืองคนเดียว เราได้เห็นภาพยุทธศาสตร์ที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าที่คิดของพรรคประชาชนทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่การวางแผนพัฒนาบุคลากรในระยะยาว การตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย การกำหนดนโยบายที่มุ่งจัดการกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ไปจนถึงความพยายามที่จะสร้างสมการการเมืองขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย
เป็นการเจาะลึกที่ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ แต่เมื่อฟังทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจไว้ให้เราขบคิดกันต่อนะคะ
น่าสนใจครับว่ามาได้เลย
ประเด็นชวนคิดก็คือ หากเราจะลงมองการเมืองไทยผ่านกรอบฝ่ายก้าวหน้าปะทะฝ่ายจารีตทุนเทา ที่ถูกนำเสนอขึ้นมานี้คำถามแรกก็คือพรรคการเมืองอื่น ๆ และกลุ่มอำนาจต่างๆ ในสังคมไทย จะถูกจัดวางอยู่ตรงไหนในสมการใหม่นี้ และคำถามที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ เส้นแบ่งระหว่างสองขั้วนี้ ในโลกของความเป็นจริง มันจะคมชัด และแบ่งแยกได้ง่ายเหมือนกับที่ถูกนำเสนอในทางทฤษฎีหรือไม่ นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่จะอยู่กับเราไปจนถึงวันเลือกตั้งครั้งหน้าเลยค่ะ